พาอ้ายมาน้องมาเลาะเบิ่งพันยอกระดุงเด้อครับเด้อ มื้อนี้ฮะ ฝนตกหนักขนาด ตกก็มาเบิ่ง สรุปแล้วก็ได้ มื้อหั้นยังว่าเห็นอันสะพานอยู่เนาะ สะพานท่าน้ำเจ้าหั่นนะ มื้อนี้บ่เห็นเลย มิดเลยมื้อนี้เหรอ เออ ลงบ่ได้เลย อ้าว น้ำก็ไหลแฮงขนาด อยู่บ้านเลยบ่มีเวียกเฮ็ดครับ ลูกค้าบ่มี มาเลาะเบิ่งพันยอกระดุงก่อนนะวะ เลยเอารถอันคันมีกระฮ่มมามื้อนี้ เอาลองเบิ่งดูว่า เสี่ยงดวงมาได้ ย่านสุมเจ้าบ่ยอมพุ้นนะ เออ โอ้ ทางพุ้นก็ได้เนาะ โอ้ย เอา ถ่ายทีละอัน โอ้ เตะโคกๆ โอ้ย ได้การเด้ โอ้ เป็นปลาใหญ่เนาะครับมื้อนี้เนาะ โอ้ มื้อก่อนหั้นมาเป็นตัวก็ปลาดอกแก้วน้อยเนาะ มื้อนี้เป็นปลาไข่ใหญ่มื้อนี้ เต็มคักขนาด อ๋อ แบบนี้ไข่เด้เนาะครับเนาะ เต้นเลาะ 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 อันน่า ลองเลาะไปเบิ่งสิ เราบ่เคยไปสุดจักเทื่อหั่นนะ โอ้ เต้นโด่งๆ โอ้ หั่นนา ฮึบ ฮึบ ฮึ หั่นนา หั่นนา ก็เต้นดีบังนี่ เออ เต้นโด่งๆ เต้นโด่งๆ เอ้ย มาแล้ว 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 เต้นโด่งๆ เต้นโด่งๆ โอ้ แฮงคักบั้งนี้ โอ้ เป็นถ้วย คักขนาดบั้งนี้ เออ บ่อยมันมาก็มาหลายเนาะครับเนาะ เป็นหมู่แบบนี้ไคอยู่เนาะ เป็นตาปวด คือใจคือเก่า บ่ายโมง 5 นาที น่า ได้คู่บาท ได้คู่บาท บ่มีบาทหรือขาดจักเทื่อ สุมจักหน่อยเด้ เออ อ๋อ ข้อ <laughs> ทำไมพี่เนาะ เออ โอ้ ได้การ ครับ